สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงพลาสติก มีด้วยกันทั้งหมด 7 ชนิด เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ชนิดที่ 1 PETE พอลิเอทิลีน เทเรฟทาเลต พบเจอในชีวิตประจำวัน เช่น ขวดน้ำครับ
พลาสติกหมายเลข 2 โพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูง หรือ HDPE พลาสติกในชีวิตประจำวันคือ ขวดนมสำหรับเด็ก
พลาสติกหมายเลข 3 PVC โพลีไวนิลคลอไรด์ น้ำหนักเบา แข็งแรง ทนต่อสภาพอากาศ พลาสติกในชีวิตประจำวัน ท่อน้ำ PVC
ชนิดที่ 4 LDPE พอลิเอทิลีนความหนาแน่นต่ำ พบเจอในชีวิตประจำวัน เช่น ถุงขนมครับ
พลาสติกหมายเลข 5 โพลีโพรพิลีนหรือ PP พลาสติกในชีวิตประจำวันคือ กล่องข้าวที่สามารถทนความร้อนและความเย็นได้
พลาสติกหมายเลข 6 PS พอลีไตรรีน น้ำหนักเบา สามารถหลอมเหลวขึ้นรูปได้ง่าย พลาสติกในชีวิตประจำวัน ลังโฟม
ชนิดที่ 7 OTHER พลาสติกอื่น ๆ พบเจอในชีวิตประจำวัน เช่น แกลลอนน้ำมันครับ